ครับสวัสดีครับ นักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีขอแสดงความเป็นห่วงกับพวกเราทุกคนนะครับเนื่องในการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังมาถึงในครั้งนี้กอบกับเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งถือว่าเป็นเทศกาลของครอบครัวของคนไทย ซึ่งจะมีการเดินทางกลับภูมิลำเนากันอย่างจำนวนมาก ทางมหาวิทยาลัยขอฝากไปถึงนักศึกษาทุกคนนะครับ การเดินทางนั้นนักศึกษาสามารถกระทำได้ สามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้ ไม่มีข้อจำกัด แต่ด้วยความห่วงใยของมหาวิทยาลัยขอให้นักศึกษาระมัดระวังตน สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางโดยรถสาธารณะ หรือรถยนต์ส่วนตัวก็ตาม เมื่อกลับถึงภูมิลำเนาแล้ว การทำบุญไหว้บุพการี ญาติผู้ใหญ่ถือว่าเป็นขนบธรรมเนียมอันดีที่ทำกันในเทศกาลสงกรานต์ของไทยก็สามารถทำได้ตามปกติ แต่ทางมหาวิทยาลัยก็อยากจะขอร้องวิงวอนว่าการเดินทางไปในที่ต่างๆ ที่ไม่สมควรไปที่มีคนแออัดนะครับในที่เที่ยวตอนกลางคืน หรือในตลาดที่มีคนแออัดจำนวนมาก ถ้าจำเป็นต้องไปก็ต้องสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับทำตามมาตรการสาธารณสุขโดยเคร่งครัดก็หวังว่าพวกเราจะสามารถเดินทางไปและกลับโดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพอันหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าการระบาดในระลอกนี้มีการคาดเดาว่าจะเกิดระบาดในวงกว้างจำนวนมาก แล้วก็เชื้อที่ติดจะเป็นเชื้อที่ติดง่าย ดังนั้นมหาวิทยาลัยจึงได้แจ้งให้พวกเราทุกคนทราบก่อนหน้านี้แล้วว่าการเรียนการสอนในช่วงก่อนที่จะมิดเทอมในภาคการศึกษานี้ จะเป็นการเรียนการสอนแบบผสมผสานนะครับ นักศึกษาที่มีความพร้อมแล้วคิดว่าอยู่ที่บ้านจะมีความรู้สึกปลอดภัยสะดวกกว่า ก็สามารถที่จะเรียนออนไลน์จากที่บ้านได้ ก็ตอนกลับไปก็ขอให้เตรียมอุปกรณ์ต่างๆกลับไปให้ครบถ้วนแล้วกันนะครับ ส่วนนักศึกษาที่อุปกรณ์ไม่ครบหรือว่าไม่สะดวกในการที่จะเรียนออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ทางมหาวิทยาลัยก็ยังจะเปิดห้องเรียนปกติ เพื่อให้นักศึกษาเข้าเรียนโดยมีการเว้นระยะห่างอย่างเคร่งครัด เพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าหลังจากเทศกาลสงกรานต์แล้วกลับมาเรียนแล้วเนี่ยนักศึกษาจะเลือกเรียนแบบออนไลน์ หรือนักศึกษาจะกลับมาเรียนในห้องเรียนตามปกติวิชาต่างๆ วิชาปฏิบัติการ วิชาที่ต้องมาเรียนที่มหาวิทยาลัยทั้งทางคณาจารย์จะแจ้งให้ทราบนะครับว่าวิชาไหนจะเลื่อนไปก่อนจนสถานการณ์คลี่คลาย แล้วค่อยกลับมาทำปฏิบัติการ หรือส่วนไหนจะสามารถมีการเรียนการสอนออนไลน์ได้ เมื่อพบกับนักศึกษาในตอนเปิดเรียนอาจารย์จะแจ้งให้ทราบนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นข้อมูลต่างๆที่ส่งเข้าไปในระบบ อาร์ อี จี ของนักศึกษา ก็ขอให้นักศึกษาติดตามข้อมูลจากอาจารย์ผู้สอนอย่างเคร่งครัดนะครับส่วนเรื่องการสอบนั้นนะครับ จากการประเมินในระยะแรกนี้การสอบก็คงจะเป็นการสอบในชั้นเรียนโดยปกตินะครับ เพื่อไม่ให้นักศึกษาที่มีความขาดแคลนทางด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นข้อจำกัดในการสอบของนักศึกษา อย่างไรก็ตามครับ สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ชี้ชัดแน่นอน ก็ขอให้นักศึกษาเนี่ยติดตามข่าวสารจากทางมหาวิทยาลัย ฟังประเมินสถานการณ์อย่างเคร่งครัดก็แล้วกันนะครับ เราก็จะรีบถ้าท่านทราบอะไรมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยทางมหาวิทยาลัยก็จะรีบแจ้งให้กับนักศึกษา รวมถึงทางบุคลากรด้วยนะครับ ที่จะเดินทางกลับในระยะนี้ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย สุดท้ายนี้ครับในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ก็ขออวยพรให้บุคลากรนักศึกษาทุกคนประสบความสุขนะครับ สามารถที่จะเดินทางไปที่ต่างๆ แล้วก็กลับไปเยี่ยมครอบครัวเดินทางไปและกลับมาที่มหาวิทยาลัยโดยสวัสดิภาพ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ